สรุป นาที ชั่วโมง day Sideway down กำลังจะเขียน downtrend แล้วนะครับ สำหรับตัวของ Time Frame Day อ่ะ ขอรอดูราคาปิดวันนี้ก่อนถ้าปิดต่ำกว่า 75 ใช่ไหมครับ ถ้าปิดต่ำกว่า 3275 นี่คือขาลงแล้วฮะ รายชั่วโมงอันนี้ขาลง ก็ยังเป็นขาลงไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ รายนาที rebound นะครับ รวมร่างกันเป็น rebound เพื่อลงต่อ เหมือนเดิม นะครับ ไม่เปลี่ยน เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ดู J SL ตั้งประมาณไหนครับตัดสินใจเอาเองครับ Yes USD THB มันก็ CFD หมดนะครับ แบนเทดก็คือ CFD หมดครับ มันก็คือตัว CFD ก็ถูกแล้วฮะ มันก็ CFD หมดนั่นแหละครับ ทองจะไป 4,300 เลยเหรอครับ บางเพจเหรอฮะ ทำไมไปเยอะจังครับ 4,300 เลยเหรอครับ เดี๋ยวไทม์ 51050 SL ตั้งเองสิครับ ผมสอนวิธีดูไปแล้วนี่ ผมสอนวิธีดูไปแล้วนะ ว่าเราจะตั้ง SL ที่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ สอนไปหมดแล้วครับ แนวต้านนะครับ มันจะมีแนวต้านที่ trend line และแนวต้านที่เป็นปากหลุมนะครับ จากแนวต้านตอนนี้นะครับก็ตีว่า 3,300 ครับ แนวต้านจิตวิทยานะครับ กับ 3315 ถ้าไม่รู้จะวาง SL เท่าไหร่ครับ ก็ไปเล่น demo ก่อนไหมล่ะ ไปเล่น demo ก่อนก็ได้ครับ ไปดูช่องดูกราฟอย่างที่ผมบอกอะ SL วางเท่าไหร่ครับ ก็วางจุดที่มันจะมาไม่ถึงไงนะดูที่ตัวของที่มันเป็นตัวของหลุมเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้มีเลขตายตัวให้คุณนะครับ เพราะนั่นคือ ดูจากราคาสิครับ ดูจากกราฟอะครับ ก็ดูฮะ ตี trend line มาใช่ไหมตี trend line มานะครับ SL ก็คือ SL ต่ำกว่า trend line SL ต่ำกว่า MA นั่นแหละครับ SL ครับ ตั้งเท่าไหร่ไม่รู้ ดูเอาเองนะครับ แต่แค่ต่ำกว่า MA และต่ำกว่า trend line นะครับ นั่นแหละครับคือตั้ง SL ถ้าเล่นฝั่ง sell ตั้ง stop loss เท่าไหร่ SL เท่าไหร่ ก็คือตั้ง SL สูงกว่า MA ตั้ง SL สูงกว่า trend line นะก็คืออยู่ที่ว่าเราเล่นฝั่งไหน ใช่ไหมแต่จุดที่ง่ายที่สุดครับ แนวรับแนวต้านไง ตั้ง SL ที่สูงกว่าแนวต้านหรือต่ำกว่าแนวรับ แค่นั้นนะครับ เพราะนั่นคือแนวรับแนวต้านหาเอาเอง ใช่ไหมฮะ050 94 50,100วะเนี่ย15เป็น 51,250 โอเค แนวรับ รับเท่าไหร่จะไม่ติดดอยไม่มีหรอกครับ ตอนนี้ก็คือ อ่ะ แต่ดูตรงนี้ครับ 70 เนี่ยลงมาแล้วเด้งใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดก็คือเท่าไหร่ครับ 80 เด้ง ก็คือจะมี 8 ไม่ถึง 80 ด้วย 81 เนี่ย 82 แล้วกันนะก็ขึ้นมา 85 แล้วล่ะ โอเค ก็จะมี 85 กับ 70 นะครับแนวรับ ลบ 10 51,000 พอดี 3270 10 15 850 โอเค risk reward นะครับ 3315 ก็คือบวกข้างบนไป 20 ลงมาข้างล่าง 70 ก็ลบ 25 26 เข้าไปแล้ว 25 แหละโอเคสรุปเล่นเหมือนเดิมนะครับ คือยังไม่เปลี่ยน ยังไม่มีสัญญาณของการพลิกกลับอย่างใดนะครับ คือไอเนี้ย15 ทียกโลชั่วคราวนะครับ ก็ตีเป็น trend line ได้ เห็นราคาดีดขึ้นมาใช่ไหมฮะนะครับ เนี่ยพิจารณาแถวๆ 3,300 ครับแนวต้านนะครับ ก็คือตัว trend line อ่ะพิจารณาแถว 3,300 นะครับ อันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรนะครับ รอหลุด trend line ค่อย sell ก็ได้ครับ safe สุดใช่ไหม รอหลุด trend line นะ ค่อย sell นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม